สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ YouTube Nattee Channel นะครับ มาทำคลิป กัปปิตันนะครับ กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นเมื่อวานนะครับ ลงมาตรวจร่างกายนะครับ ลงมาตรวจเชื้อโควิด -19 ครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ กลับมาก็ต้องโดนกักตัวนะครับ 14 วันนะครับ ก็เดินทางกลับวันนี้ครับวันที่ 25 มกราคมนะครับบ่าย 3ขึ้นเครื่องที่สิงคโปร์นะครับ ถึงประเทศไทยก็ประมาณ 6 โมงเย็นเนี่ยนะครับ มาถึงก็จะมีรถมารับนะครับ ไปกักตัวต่ออีก 14 วันนะครับ แถวสุขุมวิทนะครับ ก็นี่ก็เป็นกัปปิตันนะครับ ลงมาตรวจเชื้อโควิดนะครับ แล้วเราไปดูบุญเบิกฟ้าครับหนึ่งคนคู่กายของกัปปิตันนะครับ
ก็สวัสดีครับ ตอนนี้หลังจากตรวจโควิดเสร็จแล้วประมาณ 10 โมงกว่าที่นี่ของที่นี่นะครับ ก็เขาก็พา นักมวยกัปปิตันแล้วก็ทางทีมงานเพชรยินดี เข้ามาที่ห้อง ห้ามโดยสั่งมีคำสั่งว่าห้ามออกไปไหนห้ามเจอกันประมาณ 12 ชั่วโมงผลถึงจะออก ก็จะทราบว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อหลังจากนั้นเขาก็จะ ให้พบกันได้เจอกันได้เข้าไปเจอกันได้แต่ห้ามออกจากโรงแรมเหมือนเดิม กักตัว ในโรงแรมอย่างเดียวห้ามออกไปไหนแต่เจอกัน ใน โรงแรมได้ครับ ก็นี่จะเป็น บรรยากาศนะครับในห้อง ครับพาไปดูข้างนอก ก็จะเป็น อย่างนี้ นี่นะครับ ห้องมีถังขยะ แล้วก็กะ security เขาจะยืนมอง เจอกันไม่ได้ถุงอาหารก็จะห้อยอยู่อย่างนี้ ครับผม ครับ ก็หลังจาก ตอนนี้ก็กักตัวอยู่เนาะ ตรวจโควิดเสร็จก็อยากจะขอบคุณสำหรับเมื่อคืนนี้สำหรับแฟนมวยชาวไทยที่คอยให้กำลังใจกัปปิตันแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่กัปปิตันทำได้ตามแผน ที่วางกันไว้ ว่าจะ เตะขาเขาก่อนเนื่องจากเราเห็นคู่ชก ขาเล็กมากครับขาเขาเล็กมาก ก็เลยมองว่านี่น่าจะเป็นจุดอ่อนที่เรา น่าจะ ปราบเขาได้ครับ หลังจากชกเสร็จก็อาราวูดี้ก็เจ็บขา มาเจอกันตอน ตรวจ ข้างล่างตรวจหมอตรวจร่างกายข้างล่างเวที ก็เห็นเขาเจ็บขามากเลยร้องไห้ด้วยก็แอบสงสารหน่อยๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กัปปิตันอีกครั้งนะครับเราก็ทีมงานเพชรยินดีก็จะสร้างสรรค์ สร้างนักมวยให้แข็งแรงส่งมาชกต่างประเทศอย่างนี้เรื่อยๆครับฝากขอบคุณทุกคนแล้วก็ ขอบคุณทุกแรงใจที่เชียร์ ทีมงานเพชรยินดีตลอดมา
Have an opponent in mind. Who would you like to face in Muay Thai? มีใครที่อยากชกต่อไหมครับ ก็ไม่มีครับแล้วแต่คนจัดครับ ก็ชกได้หมดแล้วครับตอนนี้ครับ